วันวาเลนไทน์ Day ครับผมวันนี้จะชวนแกทำแกงแคนะเพราะผมเองก็ทำไม่เป็นนะครับ เด็ดสิ
จะได้
ต้องตามอีกเหรอ
ตามดิมันเก่งไปขึ้นเลย วันนี้ให้มากี่หมื่น
อ่ะ ฮะ แกงแคมีดอกแคเคย search เจอดอกแค
เอ้า
เอาละเหรอ <laughs> สวัสดีครับอยู่กับช่อง Love Me Love My Food ครับผมอยู่ผมเชฟบาสนันทวัฒน์ศักยธนาสิทธิ์ครับผม วันนี้วันวาเลนไทน์ Day ครับผมนี่14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์วันแห่งความรักนะฮะผมเองเนี่ยก็ ไว้ผมมาตั้งนานนะฮะคิดว่าผมจะยาวที่ไหนได้ ผมโสด <laughs> จะทำอาหารเหรอทำอะไรให้คนรักกิน ทำให้แม่ดีกว่า แกงแคเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งอย่างที่ ถือว่าเด็ดของแม่ แล้วก็ แกเนี่ย น่าจะตำเครื่องไม่ไหวละทำไม่ไหวละอะไรเงี้ย ก็อยากให้ทำให้กินแกก็ยังไม่รู้นะว่าวันนี้จะชวนแกทำแกงแคนะเพราะผมเองก็ทำไม่เป็นนะครับไม่รู้ว่าทำไงเหมือนกันเดี๋ยวลองไปถามแกว่าซื้ออะไรบ้างแล้วเดี๋ยวใช้แกทำแล้ววันนี้แกต้องไปซื้อของไหว้เจ้าด้วยวุ่นวายขนาดไหนไป Happy Valentine's Day ครับผม แม่มีแม่แกงแคใส่อะไรบ้าง ไหนบอกนี้นั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนจอไม่ไปป้าแอลนั่ง เกิดแล้ว ถามผ้าก่อนเลย
A few minutes later.
นั่งอยู่นี่แหละเอาเครื่องแกงอะไร
ตะไคร้มันอ่ะ
ฮะ
ตะไคร้ หอมแดงกับกระเทียม
หอมแดง
ข่าตะไคร้พริกแดงแล้วก็
ไม่ต้องตื่นเต้นต้องตื่นเต้น
ข่าตะไคร้ กระเทียมพริก
กูเสร็จแล้ว
ก็ ข่าตะไคร้พริก
แกงแคไม่ต้องมีดอกแคเหรอ
โอ้ยไม่ใช่แกงส้มนี่ใช่ไหมหรอก นี่
โอเคอ่ะไปซื้อของเถอะ ซื้อของเถอะ
เสร็จกี่โมงวะเนี่ย
วันจ่ายครับต้องเตรียมตังค์มาจ่ายไม่รู้จ่ายเท่าไหร่ ถามเจ้าเอาตะกร้ามาทำอะไร นะฮะครึ่งวันแล้วยังไม่ได้ถ่ายเลยแม่ง <laughs> เช็คลิสต์นิดนึงมีตะไคร้ มีข่ามีหอมแดงมีกระเทียมมีพริกแห้งถั่วพูนี่ถั่วพูมีตำลึง
จะมานี่
มีชะอม มีเห็ดนางฟ้า มีสันในไก่อ่ะครบแล้วถามอีกทีหนึ่งทำไมไม่มีดอกแค
ดอกแคมันต้องใส่แกงส้มค่ะ
แกงแคมีดอกแคเคย search เจอดอกแค แล้วมันแกงดอกแคต้องใส่แต่แกงส้มอย่างเดียวเหรอ
ใช่แล้ว
เอาทำอย่างอื่นได้ไหมดอก
ไม่ได้
ไม่ได้
อันนี้ก็หั่นนะโอ้โหถ้าจริงๆต้องเกือบ2 ชั่วโมงเนาะ เกือบ2 ชั่วโมงกว่าจะตำกว่าจะมาเด็ดของอีก
เด็ดสิ
เด็ดอะไร
ให้เด็ดผักให้เด็ดผักเนี่ย ขออนุญาตไปเตรียมของก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเจอตอนทำเลยแล้วกัน วาร์ปไป
ชีวิตนี้ไม่เคยทำมาก่อน
เร็ว
อ้าวทำไปดิ
มาช่วย
ถ่ายอยู่นี่ไง
เตรียมของเรียบร้อยแล้วอ่ะ
เตรียมของนานขนาดไหนครับ
โอ้โหชั่วโมงอ่ะ
มีหอมมีตะไคร้มีข่ามีกระเทียม
เราจะทำอะไรปั่นก่อนนะ
โอ้
ปกติใส่แค่ไหนเนี่ยใส่
ใส่แค่ ไม่ใส่เลยใส่แค่ไหน
ใส่ก็แค่นี้ก็พอแล้ว
แค่นี้พอ ไม่พอ
ไม่ต้องตาม
ไอ้เครื่องปั่นอย่างเงี้ยแม่งเข้าล็อกยากมากเลยอ่ะ
จะใส่ ถ้ามีสปอนเซอร์ส่งเครื่องปั่นเข้ามาได้เลยเนาะ
โอเค
เราปั่นได้แค่นี้อาจจะปั่นแค่ไหน ตามอีก
ต้องตามอีกเหรอ
ตามดิไม่เก่งไป
ตำโชว์กล้องก่อน
บอกปั่นแล้วตามดิ
ไปเรียกมันมาตำ เราจะเตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะหั่นกงหั่นไก่หั่นผักล้างผักตำเครื่องแกงนี่จนเป็นแบบนี้นี่ จนเป็นแบบนี้
ใส่น้ำมันก่อน ใส่พริกแกงลงไปคั่ว คั่วให้พริกแกงมันออกมันก่อน
พริกแกงที่เราโขลกกันมานะครับ
อันนี้ใส่ไก่เนาะ คลุกดิคลุก
ใส่ไก่โลนึง
อีกนิดเดียวพอเอาละพอก่อนพอก่อนพอก่อน
เราจะผัดให้มา
คือทำแม่เห็นแล้วมันไม่ไวมือ เนี่ยต้องคั่วไปเรื่อยๆก่อนให้มันเข้าที่แล้วก็หอมมากเลย
เดือดได้ที่แล้วนะฮะ
ผักไม่ต้องผักเดี๋ยว
จะเทลงหม้อแล้ว
ใส่
นี่ กว้างกว่ามันเดี๋ยวดิโห รอกล้องก่อนโห ถั่วพู
ตำด้วยเห็ด
ชมต่อด้วยนี่ เอาไปลองทำกินดูแล้วกันนะ
A few minutes later.
เรียบร้อย ไหนบอกไหนนี่3 ปีไม่ได้ทำมาเนี่ยจะยังไงบ้าง
รสชาติก็เหมือนอย่างเดิมแหละ
เดิม
อ้าวยังแม่ยังไม่ได้กิน
นะ
เฮ้ยยังไม่กินเลย
เลย
ก็
โคตรปลอมเลยวะ ชิมก่อนเราค่อยบอกแล้วกันว่า
อืม
เนี่ย
อร่อยมาก
ปลอม พรุ่งนี้ว่าอะไร พรุ่งนี้ว่าอะไร
พรุ่งนี้วันตรุษจีนแล้ว
มีอ่างเปามาให้ไหมตรุษจีน
โอ้โห
โหหนักด้วยแบงค์ 20ให้ก่อนเลยให้โชว์สื่อออกสื่อแต่อย่าน้ำนะอายเขาให้กันเป็นล้าน
จะให้ก่อนเลยเหรอ โอ้
<laughs> อ่ะ
วันนี้ให้มากี่หมื่น
ฮะ ใจเย็นๆไม่ต้องอย่าออกตัวแรงดิ
อย่างไหน
ซินเจียยุอีซินนี้หัวใช้อาหอมแก้มทีนึง
อ่า อ่า
หูเหงื่อเต็มเลย
ยังไงปีนี้ก็จะได้เฮงๆจะได้
นะ
เหมือนเรากันเองก็ทำอะไรก็สมหวังทุกอย่าง เนาะ
ครับ
แล้วก็คิดใหม่ทำใหม่ ก็ ก้าวหน้าไปเรื่อยๆลูก
นี่สโลแกนไอ้นี้เปล่าวะพรรคการเมืองว่าคิดใหม่ทำไม <laughs> นะครับก็สำเร็จแล้ววันนี้ทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าแต่ตลาดวันจ่ายซื้อของทำคลิปนะครับนี่ออกมาเป็นแกงแคนะครับก็อย่าลืมติดตามนะฮะ
อ่า
Love Me Love My Food นะฮะที่ Facebook นะฮะแล้วก็ Love Me Love My Food ที่ทาง YouTube ด้วยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม
อย่าลืมสับตะไคร้นะคะ กดกระดิ่งด้วยค่ะสามที
ไอ้พอแล้วอย่าใช้แม่กู
อ่า